Okay, let's go.
2.5G ปี16 สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ ภายในต้องบอกเลยนะครับ เบาะสภาพสวยกริบออปชั่น 2.5G เนี่ยเต็มเต็มแน่นๆ ล้นๆ นะครับผม พี่ๆท่านใดที่กำลังมอง หา
Okay, let's go.
รถ Toyota Camry ใช้งานต้องบอกเลยนะ 2.5G ปี16 คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน 559,000 บาท เดี๋ยวไปชมรายละเอียดภายในคลิปของพี่วีเก๋งสวยเกรด A ครับผม
Okay, let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามพี่วีเก๋งสวยเกรด A วันนี้พี่วีพามาอยู่ที่โซนช่างของบริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย 68 แยก 1 วันนี้นะครับเราจะมาชมรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะครับต้องบอกเลยว่า Toyota Camry 2.5G ปี16 คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะรีวิวให้กับพี่ๆได้ชมก่อนใครนะครับผมในส่วนของรถคันนี้นะครับเลขไมล์การใช้งานอยู่เพียง 129,000 กิโลกับราคาตั้งขายเพียง 559,000 บาท ตัวนี้ได้ตัว 2.5 ซึ่งปกติแล้ว Camry 2.5 ไม่ค่อยได้มีเข้ามานะครับ วันนี้เข้ามาแล้ว พี่ๆท่านใดที่ให้ความสนใจดูคลิปนี้ของพี่วีนะครับรับประกันได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light โคมไฟใสๆแบบนี้เลย ตัว Camry ตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าถือว่าเป็นหน้าที่มีการปรับมาแล้วดูหล่อขึ้นสวยขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวกันชนหน้ากระจังหน้าไฟตัดหมอกทุกอย่างติดตั้งมาให้แล้วครบๆนะครับ ฝากระโปรงชุดกันชนด้านหน้าถือว่าอยู่ในสภาพสวยเลยนะ นี่เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้มีการเก็บปรับสภาพใดทั้งสิ้นนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยด้วยซ้ำนะ ถือว่ารถคันนี้ได้มาแบบสวยๆ ครบๆ จบๆ แน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างของตัวรถต้องบอกว่าสมบูรณ์นะครับ สีเต็ม 100% เลย โครงสร้างหลักถือว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ไม่มีพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้จมน้ำแน่นอนนะครับ พี่ๆซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์มั่นใจได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวล้อนะครับ ตัวนี้ได้เป็นล้อขอบ 17 นิ้วนะครับ แม็กเดิมแท้โรงงานติดรถมานะรัดมากับยางปี 22 เลยนะ ยางได้ยางปีใหม่สภาพพร้อมใช้ ใช้งานยาวๆ 2 ปีบวกต้องมีแน่นอนสำหรับยางชุดนี้นะครับผม ในส่วนของตัวกระจกนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มีการติดตั้งไฟเลี้ยวมาให้แล้วซ้ายขวา กุญแจเป็น keyless นะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่า น่าสนใจตรงที่กุญแจมีครบๆแบบนี้ทั้ง 2 ดอกนะ กุญแจเป็น กุญแจ keyless นะครับเปิดจากประตูฝาท้ายได้ด้วยนะในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับสภาพสวยตั้งแต่แรกเข้ามาแล้วนะครับไฟท้ายเดิมยังคงเป็นไฟท้าย โรงงานแน่นอนนะครับผมในส่วนของตัวด้านหลังมีการติดตั้งในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้แล้ว4จุดนะกล้องมองหลังติดตั้งมาให้แล้วครบแบบนี้เลยต้องบอกว่ามันสวยจริงๆสำหรับ Toyota Camry ตัวนี้นะครับ 2.5G นะครับผมปี 16 ราคาที่เข้ามาก็ต้องบอกเลยนะว่าเล้าๆเลยนะครับ 559,000 บาทราคานี้เนี่ยถ้าเราไปซื้อรถที่เป็น Eco Car ใช้งานตัวนี้ออปชั่นกับสเปครถ drop ลงมาเยอะเลยนะแต่ตอนนี้ราคานี้ได้ในส่วนของ Toyota Camry ตัว 2.5G ตัวท็อปเลยถือว่าคุ้มค่ากับราคาแน่นอนเดี๋ยวพี่วีเปิดให้ชมในส่วนของตัวประตู ฝาท้ายนะครับ สามารถกดเปิดได้จากรีโมทเลยนะครับในส่วนของตัวพื้นที่การจัดเก็บด้านหลังเนี่ยถือว่ากว้างๆลึกๆแบบนี้นะครับสะอาดสะอ้านนะในส่วนของรถเข้าใหม่ยังไม่มีการปรับสภาพยังสวยขนาดนี้ด้านหลังมีในส่วนของตัวล้ออะไหล่นะครับมีมาให้ครบๆแบบนี้เลยเป็นแม็กด้วยนะในส่วนของตัวชุดเครื่องมือแม่แรงทุกอย่างอยู่ครบสภาพสวยครบจบแน่นอนนะครับผมในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหลังก็ต้องบอกนะครับว่าสวยเป๊งแบบนี้พร้อมใช้งานแน่นอนนะไฟท้ายทุกอย่างเดิมแน่นอนครับผมพี่ๆท่านใดที่ดูคลิปถึงตอนนี้ให้ความสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของรถ 2.5G คันนี้นะครับ Toyota Camry ก็ทักทายหาพี่วีได้เลยนะครับตามเบอร์ที่พี่วีแปะไว้ให้นะสนใจก็กริ๊งกรางทักทายกันมาหาได้เลยนะในส่วนของตัวด้านในรถเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของตัวเบาะภายในนะครับตัวนี้เนี่ยจะได้มาเป็นสีเบจตัดดำนะครับภายในต้องถือว่าแวบแรกที่เห็นเนี่ยสภาพสวยกริบไร้รอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับผมต้องบอกว่าออปชั่นของตัว 2.5G เนี่ยเขาให้มาครบเต็มๆจริงๆนะตัว Navigator ทุกอย่างติดตั้งมาจากโรงงานเช่นกันนะครับแอร์เป็นดิจิตอลชุดเกียร์เป็นออโต้พวงมาลัย multifunction 3ก้านทุกอย่างสวยกริบสภาพแบบนี้เลยเบาะยังคงเป็นเบาะเดิมแท้โรงงาน Toyota นะครับภายในฝ้าเพดานยังคงสะอาดสะอ้านน่าใช้งานแบบนี้เลยนะครับผมป้ายเพจ label ต่างๆที่ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้นะพี่ๆท่านใดดูคลิปถึงตอนนี้สนใจกดโทรศัพท์มาหาพี่วีเลยนะตามเบอร์ที่พี่วีแปะไว้ให้นะครับผมรับประกันเลยนะครับว่า รถคันนี้สวยจริงๆนะครับน่าใช้จริงๆกับราคาเพียง 559,000 บาทคุ้มค่าแน่นอนนะครับในส่วนของตัวด้านหลังมีม่านด้านข้างกระจก2ฝั่งมาให้แบบนี้นะสามารถใช้งานได้ตามปกติม่านไฟฟ้าด้านหลังก็มีมาให้ครับผม ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังถือว่าอยู่ในสภาพสวยตึงยังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้เป็นรถแรกเข้ารถเดิมแน่นอนพี่ๆเห็นสภาพการใช้งานเนี่ยตอบโจทย์ได้เลยนะว่ารถคันนี้ใช้งานไม่ได้เยอะนะครับผม ในส่วนของตัวภายในสวยใสสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับในส่วนของตัวออปชั่นของรถคันนี้ก็อย่างที่บอกไป 2.5G มันให้มาครบแล้ว พร้อมใช้งานแน่นอนพี่ๆสนใจก็โทรหาพี่วีตามเบอร์ที่ได้ทิ้งไว้ให้นะครับผมรับประกันเลยนะครับว่ารถมันสวยจริงๆพี่ๆสนใจจัดไฟแนนซ์พี่วีมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะครับผมหรือถ้าอยากซื้อสดก็กิ้งกลางทักทายกันมาเดี๋ยวมีราคาพิเศษโปรโมชั่นดีๆให้พี่ๆแน่นอนนะครับผมในส่วนของรถคันนี้ต้องบอกเลยนะว่ามันคุ้มค่ากับราคา 559,000 บาทแน่นอน push start แล้วนะครับมีตัว blind spot มีทุกอย่างให้แล้วเรียบร้อยครบแบบนี้เลยนะ cruise control ก็มีมาให้โอ้โหตอนนี้มันอะไรจะสุดยอดขนาดนี้สำหรับรถราคา 559,000 บาทเลขไมล์แท้นะครับ 129,310 307 กิโลเมตรโอ้โหไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับพร้อมใช้งานจริงๆสนใจก็ทักทายหาพี่วีได้เลยนะครับในส่วนของรถคันนี้ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผม 559,000 บาทผ่อนเดือนละ 10,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับสนใจก็กิ้งกลางทักทายกันมา 0867098787 โทรทักหาพี่วีได้เลยนะครับในส่วนของรถคันนี้จอดโชว์อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1นะครับผมสนใจก็ 0867098787 โทรทักหาพี่วีได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องพี่วีเก๋งสวยเกรด A ช่องนี้รถเก๋งล้วนๆนะครับผมรับประกันได้ว่าไม่ผิดหวังในส่วนของคุณลูกค้าที่ต้องการใช้รถเก๋งคุณภาพดีราคามิตรภาพของบริษัทเพชรยนต์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของพี่วีเก๋งสวยเกรด A ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ